ชุมชนดงอีปู ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งเรื่องราวสำหรับพี่กับน้องนะครับ การหาอยู่หากินนะครับ หมอน้อยน้อยก็กำลังสิสุมไฟครับ ท่าอ้ายครับ ท่าผู้เป็นอ้ายมาสุมไฟให้นะครับ ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะครับ ตามประสาครับ อ้ายผู้เป็นอ้ายว่า เอ้ยหำ เดี๋ยวอ้ายออกไปห้างหนูก่อนนะ ใต้กกบักขาม มื้อแลงพอได้เอามาคั่ว ผู้เป็นอ้ายก็ได้เดินทางไป ส่วนผู้เป็นน้องเพิ่นก็ได้มาเตรียมผักเตรียมหญ้าไว้ท่าผู้เป็นอ้ายนะครับ ผู้เป็นอ้ายออกไปหาอาหาร เฮ้ย สบายใจกูแล้วล่ะเพิ่นว่า เฮ้ย ลาภปากกูปานหยังแหล้ว เหลียวไปเห็นหม้อบาด ว่าสิเอาหม้อไปค้างบ่ หลกขนหนูบ่หมอน้อยน้อย หมอน้อย เฮ็ดกันไปกันมาบัดนี้ จักจั่งใด คือทรงสิร้ายให้กันนี่ล่ะ ผู้เป็นน้องนี่ทรงอันตรายอยู่เดะ เอ้า หมอน้อยน้อยไปผลักอ้ายเฉยบัดนี้ เฮ็ดอาหารให้กันดีดี ตีกันเฉยบัดนี้ หมอผู้เป็นอ้ายล้มบัดนี้ คาสิได้กินบ่ล่ะขั่วหนู